ครับมาต่อที่ EP 2 นะครับ EP 2 ผมบอกว่าผมจะรีวิวตัวละครรวมกับชุดผู้หญิงเนาะ ตัวละครที่ผมมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเลื่อนให้ดูก่อนเนาะ ประมาณนี้ครับ ต่อมาเรามาดูชุดผู้หญิงกันเลย เดี๋ยวพวก skin ปืนเดี๋ยวจะแยกไปอีก EP หนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค มาละ ต่อมาเป็นพวกชุดของผู้หญิง ชุดผู้หญิงมีประมาณนี้นะครับ นี่ ต่อมาเป็นพวกทรงผมเนาะ part หน้าเป็น skin ปืนนะครับ เดี๋ยว part นี้เอาไปไว้รีวิวชุดผู้หญิงก่อน แล้วก็รวมกับสัตว์เลี้ยงเนาะ สีหน้าประมาณนี้ครับ มีชุดผู้หญิงก็แน่นอยู่นะครับ ตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูเลยนะครับ ให้ดูทีละชุดอย่างนี้เลย อาจจะเลื่อนเร็วหน่อยนะ ขออภัยนะครับ คือเราจะไปแบบไวๆหน่อยนะ แป๊บเนาะ ใครเชิญมาก็ขอแป๊บนึงเนาะ ชุดผู้หญิงประมาณนี้ ต่อมาพวกกระโปรงกางเกงครับ ก็เดี๋ยวผมขอรีวิวก่อนเนาะ ชุดผู้หญิงก็ประมาณนี้ครับผม ต่อมาพวกรองเท้าครับ พวกรองเท้าก็ประมาณนี้ ต่อมาเรามาดูพวกสัตว์เลี้ยงกันต่อนะครับผม พวกสัตว์เลี้ยงมีประมาณนี้เนาะ สัตว์เลี้ยงมีเยติให้นะครับ เยติยังไม่เวลตันเนาะ ต่อมาเป็นเสือ มีเป็ด มีเอเลี่ยนนะครับ มีมังกรให้ มีลิงให้ มีแรคคูนให้ มีเพนกวิน มีนก มีนากน้อยนะครับ แล้วก็โลโบ แล้วก็เป็นชิบะ แล้วก็เป็นแมวครับ เป็นสุนัขไอหุ่นยนต์ แล้วก็เป็นเสือจากัวนะครับผม แล้วก็เป็นแพนด้า ก็เดี๋ยวไปเจอกัน EP 2 นะครับ เออ EP 3 EP 3 เดี๋ยวไปเจอกัน EP 3 นะครับผม